สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเคลื่อนไหวครั้งแรกผู้จัดการส่วนตัวโพสต์ถึงพิ้งกี้ สาวิกาแบบนี้ออกมาเคลื่อนไหวถึงนางเอกดังพิ้งกี้ สาวิกาหลังดูแลกันมานานกว่า 28 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพี่เต้ผู้จัดการส่วนตัวที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพทำบุญวันคล้ายวันเกิดตัวเองพร้อมเขียนข้อความสุดซึ้งถึงพิ้งกี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยมีการเขียนข้อความระบุว่าขอบคุณคำอวยพรวันเกิดทุกๆคนทั้งโทรมาทั้ง LINE SMS IG TikTok Facebook จากใจจริงและขอให้กุศลผลบุญนี้ได้สำเร็จผลกับกัลยาณมิตรทุกๆคนด้วยวันเกิดปีนี้ไหนๆก็ไหนๆและพี่เต้ก็ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวหน่อยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่เรารักและดูแลมากกว่า 28 ปีอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีคนเราทุกคนมันมีผิดแล้วถูกได้เสมอผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกคนล้มแล้วข้ามกับคนล้มแล้วช่วยกันยื่นมือและช่วยกันประคองกันขึ้นมาความจริงมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้วอะไรที่มันเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จก็ให้มันอยู่ในขอบและเขตของมันที่นิ่งไม่ออกมาพูดหรือมีคนที่โทรมาและไม่ได้รับต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะถ้าพูดอะไรออกไปไม่ตรงกับข้อมูลจริงมันสามารถทำให้ทุกอย่างมันบิดเบือนไปได้ขอให้โอกาสกับคนที่ยังไม่มีสิทธิ์พูดได้ในตอนนี้บ้างนะคะสติและปากถ้ามันออกมาแบบความจริงน้อยมากมันสามารถทำร้ายคนได้เลยนะคะขอบคุณมากๆจากใจจริงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ